เชฟพารู้จักกับเมนูอร่อยอร่อยอีกหนึ่งเมนูครับ อันนี้ทำให้ข้าวหมดหม้อได้แน่นอนเลยครับ ซี่โครงอบกระเทียมพริกไทยดำครับ กระเทียม10กลีบครับ รากผักชีสัก 2-3 รากครับ โขลกเลยครับ เอาพอหยาบๆแหลกได้ที่แล้วนำมาพักไว้ก่อนเลยครับ ซี่โครงหมู 800 กรัมครับนำมาหั่นไว้เลยนะครับ เตรียมไว้ก่อนเลยเชฟซื้อมาทั้งเส้นอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มาหั่นเป็นท่อนๆเริ่มตั้งกระทะเลยครับ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยครับ ไม่ต้องรอน้ำมันร้อนนะครับ ใส่กระเทียมกับรากผักชีที่เราโขลกแล้วลงไปผัดเลยครับ ผัดให้เหลืองหอมเลยนะครับตามด้วยซี่โครงที่หั่นเตรียมไว้แล้วนะครับ ลงไปผัดได้เลยครับผัดพอให้หมูตึงๆนะครับ สุกๆ พอเขาจะได้ไม่คาวครับ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ ประมาณ 500 ml นะครับ หรือให้ท่วมหมูนั่นเองนะครับ ตามด้วยซอสหอยนางรม 3 ช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วขาวอีก 2 ช้อนโต๊ะครับ ซอสปรุงรสอีก 2 ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทราย 2 ช้อนชาครับ พริกไทยดำอีก 1 ช้อนโต๊ะครับกระเทียมอีกประมาณ 10 กลีบนะครับ ซอยๆ แล้วก็ใส่โรยลงไปเลยครับ ปรุงทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เชฟก็จะเอาฝาหม้อเนี่ยมาปิดไว้เลยนะครับ และอบไว้ประมาณ 20 นาทีครับ กะให้น้ำหวดแล้วก็หมูนุ่มให้หมดเลยนะครับ นี่ครับ เปิดขึ้นมา โอ้โห น่ากินเลยนะครับ ความนุ่มความเปื่อยของซี่โครงหมูเนี่ยแล้วแต่คนชอบเลยนะครับ ถ้าเกิดอยากให้เปื่อยกว่านี้ก็เคี่ยวต่อนะครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลย เห็นแล้วเป็นอีกหนึ่งเมนูทำไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ลองทำกินกันดูนะครับ เนื้อซี่โครงเปื่อยนุ่มเลยนะครับ แทะเพลินๆเลย วันนี้ต้องอีก2 ขวดแล้วละมั้ง